สนามสองพลอ สนามหนึ่งครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสี่สนามครับ นักกีฬาสัมผัสมือแล้วอยู่ในสนามเลยครับอยู่ในสนามประจำตำแหน่งเลยครับเจ็ดคนนะครับอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับ วันนี้เขาจะมาปล่อยเปิดตัวนักกีฬาอีกรอบนึงนะครับนะครับ วันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ เดินทางมาชมมาเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะครับเอาพร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณนันทพลทองนินพันธ์ครับผู้บริการกองส่งเสริมพัฒนากีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ก็มาชมมาเชียร์ให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะทุกทีมนะครับวันนี้นะครับมาถ่ายรูปกับ ผู้ใหญ่ด้วยครับ สำหรับงานนี้ครับเกิดขึ้นได้ด้วยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ต้องสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับแล้วก็ขอขอบคุณครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิหันตาแห่งนี้นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ฮิโน่ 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 ฮิโน่เดินขึ้นไปอีก ด้านหลัง เบรกกันไล่บอลหน่อย ไปเร็ว นีโน่ ยังทิ้ง มาเวล มาเวลใจเย็นๆลูกแย่งเข้าไปหนูยิงได้ยิงเลย ดักเอาดักเอาดักเอา อย่าดึง ซูเปอร์ ซูเปอร์
อยุธยาจูเนียร์นะครับ ทีมอยุธยาจูเนียร์รุ่นสิบปีนะครับ ได้ยินเสียงแล้วรีบนำนักกีฬามารายงานตัวที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ
มี่นะครับกับ เดวิดเลบาสนะครับจับเข้าไปที่สองของสายนะครับ
เอายาวยันยาว มาเบลเก็บบอลหน่อย เวกันมาเวกันมาเวกันมา เวกันมา หนูไม่วิ่งเลย เสื้อเสื้อเสื้อ เร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว หน้าหน้า
โอเคอ่าผู้ปกครองอ่าเช็คด้วยนะครับ สาย A นะครับที่หนึ่งได้แก่ทีมโกลเด้นบอยนะครับที่สองได้แก่โอเวอร์วันเอสเอ เดี๋ยวคะแนนเท่ากันแล้วนะครับ สาย B ครับที่หนึ่งได้แก่บาเซ่าโทนี่นะครับมีหกแต้ม ส่วนอันดับสองมี
เปลี่ยนแกนให้ได้มาวิว
คะแนนเท่ากันนะครับก็คือเข้น้อยครับเดวิดเดอะบาสนะครับคนละหนึ่งแต้มเดี๋ยวต้องจับฉลากนะครับทีมนี้เข้าไปที่สองสาย B นะครับ สาย C ที่หนึ่งของสายได้แก่ บาเซ่าซีนะครับมีสี่คะแนน
บอลจาน
อันดับสองได้แก่บางกะปิเอฟซีมีสามคะแนนครับ และอันดับสุดท้ายของสายคือโดยอาเก้น้อยสี่คะแนน
แข็งแรง
มีอยู่
ตัน ตันไปอีก
สี่คะแนนนะครับ
ตันเลย เบลเบล
อันดับหนึ่งของสายนะครับคาร์บอยนะครับมี
ตันเลยตันเลย
สามคะแนนครับสองของสายและฟีฟ่าคอมมี่มีหนึ่งคะแนนครับเป็นที่สามของสายนะครับ
ออนเซน ออนเซน ออนเซนขยับหน่อย
เดี๋ยวเราจับฉลากทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับขอตัวแทนทีมอาเก้น้อยและคาร์บอยอะคาเดมี่กับ เดวิดเดอะบาร์ด้วยนะครับ
นะครับทีมอยุธยานะครับทีมอยุธยาโทนี่ครับมารายงานตัวเลย ทีมห้างทองเชอรี่นะครับ พร้อมแล้วเข้าไปในสนามได้เลยนะครับห้างทองเชอรี่นะครับ พร้อมแล้วนักกีฬาเข้าไปในสนามแข่งขันได้เลยนะครับ
เป็นอะไรมาเบล
ดัน
เลือดกำเดาเหรอ
ไอ้เวกัสไปเล่นหลัง ยีโน่ ขึ้นมาตรงกลาง เงยหน้าไว้เงยหน้าเอาน้ำแข็งน้ำแข็งวางตรงตรงตรงจมูกอะน้ำแข็งก้อนอะน้ำแข็งก้อนอะน้ำแข็งก้อนหมดกันน้ำแข็งก้อนวางที่จมูกเลย
โค้ชครับมือมือครับมือครับ เจอกำลัง
กำดาวกำดาวเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล ไอ้ เล็กเงยหน้าไว้ลูกเงยหน้าไว้
อ่าเราจะจับ ลำดับสองของสายนะครับระหว่างทีม
ตั้งเลยเอา
ซังเล่น้อยสรบอะคาเดมี่กับเดวิดโรบาสนะครับ เราจับสองครั้งนะครับครั้งแรกจะจับว่าใครเป็น ครั้งต่อไปจะเป็นคนแรกนะครับ
ไปไป
แต่ถือว่าจับได้เบอร์หนึ่งนะครับคนต่อไปก็จับคนแรกก่อน
ไป เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
จับลำดับก่อนนะครับ ยังไม่เอาจริงนะรอบแรกนะรอบสองก็เอาจริงแล้ว ใครจับก่อนก็ได้ครั้งนี้ไม่เป็นไรนะครับ
ลงไปไปไปลงไปแตะแตะ
ใครเอ่ย หนูเหรอ ใครครับลูก อ่ามาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มาตรงนี้
เด็กการยืนหลัง
อ่าคนเล็กกับคนเล็กอ่ะ อ่าจับพร้อมกันเลยไม่ได้จับเลย คนเข้าไปเลย
การยกขา
จับลำดับก่อนลำดับก่อนนะครับใครจะเป็นคนจับต่อไปนะครับอ่ามาจับ
ไปตั้นเอาเอาตั้น ไล่ต่อ ไล่ต่อ ข้างหน้าลูกข้างหน้า ไปไปด้านหนึ่ง ยิงเลยยิงยิง ด้าน เข้าเพื่อนเร็วเข้าเพื่อนเร็ว เข้ากรอบพอเข้ากรอบยิงไปหาประตูนั่นแหละ ยิงไปหาประตู ข้ามกำแพงพอ ข้ามกำแพงพอข้ามกำแพงพอ ไปไปตันไปตันไปไป ไปตันไป สู้ลูกสู้ ไป
ไป แค่หน่อย ไปไป ดัน ดันไป เอาไหม นั่ง ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนไปยืนเส้นขาวแล้วรอซ้ำ มาวิวมาวิวมาวิว
เล่นเลยเล่นเลย
ไปข้างหน้าตื่นตัวเร็ว มาเวลแถวสองมาเวล มาเวล มาเวลกรอบหัวกะโหลกเลย มาเวล มาเวลลองเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้สักคนหนึ่งสิ ไปลูกไป เปิดได้นะเปิดได้นะ มาเวล มาเวลยืนตรงหัวกะโหลกเลย นีโน่ นีโน่นีโน่นีโน่ นีโน่ เข้าไปรอยิง อาป้า อาป้าไหลนีโน่ นีโน่รอแถวสอง
เตาถ่าน เอฟ ซี พบอินฟ้าอะคาเดมี่นะครับสนามที่สอง ดี เค อะคาเดมี่พบพานทองอะคาเดมี่สนามที่สามไลออนยูไนเต็ดพบ GDB UBON นะครับและสนามที่สี่ไทยถาวรรุ่งโรจน์อะคาเดมี่พบ ทั้งสองสนามนะครับ อาวุโสนะครับขอให้นักกีฬานะครับมารายงานตัวหน้าจุดลงทะเบียนด้วยนะครับ
เอาไปไปกับตัน เอาบอกเพื่อน